สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GoodLand and House นะคะ วันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะคะ เรามาอยู่กันที่หมู่บ้านชายคลองค่ะ อยู่แถวพระรามสองซอยวัดยายร่มนะคะ ก็บ้านนี้เป็นบ้าน สไตล์รีสอร์ทนะคะ ในโครงการมีเพียงแค่ สิบสี่ หลังเท่านั้น บ้านนี้เป็นการปล่อยเช่าด้วยแล้วก็ขายด้วยค่ะ แล้วแต่ว่า ท่านผู้ชมที่สนใจมาเจอก่อนนะคะ ก็เป็นบ้านเนื้อที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหก ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางเมตรค่ะ ประกอบด้วย สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น แล้วก็ หนึ่ง ห้องครัว เอ่อ ห้องครัวในกับครัวนอกแยกกันนะคะ แล้วก็ยังมีห้องรับแขกอีกค่ะ พื้นที่ในบ้านก็จะมีในส่วนสวน เดี๋ยวท่านผู้ชมตามเข้าไปดูกันนะคะว่าข้างในเป็นยังไง ค่ะท่านผู้ชมคะพอเข้ามาเนี่ยเราจะเจอที่จอดรถนะคะ ตรงนี้สองคันในร่มนะคะ แล้วก็ในส่วนทางนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเดินทะลุเข้าไปที่ห้องนั่งเล่นได้ หรือจะเข้าไปภายในตัวบ้านอีกทางหนึ่งได้ค่ะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นสวนเล็กๆสำหรับนั่งเล่นหน้าบ้านนะคะ เราเข้ามาภายในตัวบ้านก็จะเป็นพื้นที่ นั่งเล่นดูทีวีค่ะ ส่วนนี้ก็รับประทานอาหารพร้อมกับ ตัว ครัว เล็ก ที่อยู่ด้านในสำหรับอุ่นอาหารทานนะคะ ส่วนด้านนอกเนี่ยก็จะเป็น ครัวไทยค่ะ แยกออกมาทางด้านนอก ก็จะมีเตา มีตัวฮูดดูดควัน แล้วก็ที่เห็นทางด้านนี้ก็จะเป็นห้องแม่บ้านนะคะ ห้องแม่บ้านเนี่ยรวมทั้ง มีห้องน้ำในตัวเลยนะคะ ห้องแม่บ้าน สำหรับห้องแม่บ้าน ก็มีห้องน้ำในตัว พื้นที่ด้านหลังก็ยังมีพื้นที่สวนนั่งเล่นในส่วนด้านหลังอีกค่ะ ท่านผู้ชมคะ อย่างที่บอกนะคะว่าบ้านนี้มันสไตล์รีสอร์ท ดังนั้นเนี่ยทิศของลมเอ่ยก็ดี ทิศของแสงเอ่ยก็ดีค่ะ ก็จะมีเข้ามาได้ตลอดทั้งวัน ลมจะพัดเย็นสบายทั้งวันนะคะ แล้วก็ทิศหน้าบ้านเป็นทิศใต้ด้วยค่ะ ส่วนทางด้านปีกขวานี้ก็จะเป็น ห้องนอน สำหรับผู้สูงอายุอะค่ะ เดิมเนี่ยมันถูกออกแบบให้เป็นห้องนอนนะคะ พอดีว่าตัวท่านเจ้าของเนี่ยท่านไม่ได้ใช้ห้องนี้สำหรับเป็นห้องนอนก็เลยออกแบบเป็นห้องทำงาน ซึ่งก็ built in งานไม้งานตู้ต่างๆค่ะ ซึ่งเราจะประยุกต์ทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุก็สามารถทำได้ ค่ะ ซึ่งในส่วนนี้ห้องถ้าเป็นตรงนี้เป็นห้องนอนออกมานิดนึงก็เป็นห้องน้ำก็อำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่อยู่อาศัยด้านล่างนี้นะคะ ห้องน้ำก็แยกพื้นที่เปียกแห้งค่ะ ส่วนด้านนี้ ก็จะเป็น ห้องนั่งเล่นอีกหนึ่งห้องนะคะ ซึ่งสามารถเดินเข้าจากโรงรถได้เลย ค่ะ การออกแบบก็ติดตั้งกระจกรอบตัวห้องเพื่อให้โปร่งแล้วก็โล่งสบาย ค่ะ หรือจะห้องนี้จะเปลี่ยนเป็นห้องทำงาน หรือจะเปลี่ยนเป็นห้องนอนก็สามารถทำได้ ค่ะ เดี๋ยวเอ่อก่อนขึ้นข้างบนเนี่ยตรงนี้จะเป็นห้องใต้กระไดนะคะ สามารถเก็บของได้เยอะเลยค่ะ เป็นห้องใต้กระได ส่วนตัวบันได ราวจับเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ ไม้แท้เนื้อแข็ง ค่ะ ในส่วนของทางเดินขึ้นชั้นสองนะคะ เราก็จะเห็นว่างานออกแบบเนี่ยออกแบบให้ตัวนี้โล่งโปร่งขึ้นไปจนถึงตัวท็อปของหลังคาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยแสงเข้ามาเนี่ยไม่จำเป็นต้องเปิดไฟก็สว่างแล้วค่ะ แล้วก็โล่งโปร่ง ลมก็พัดโฟลได้ตลอดทั้งตัวบ้านค่ะ ชั้นบนนี้จะประกอบด้วยห้องนอนสามห้องนะคะ ห้องตรงนี้ก็จะเป็น Master Bedroom ค่ะ เป็นห้องนอนใหญ่ ซึ่งอยู่ทิศใต้หน้าบ้านนะคะ ตัวบ้านเนี่ยถูกออกแบบให้มีผ้าม่านกรองแสงกับม่านบังตา สองชั้นนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็ออกแบบให้มีม่านกั้นแอร์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องเก็บเสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าค่ะ แล้วก็ห้องน้ำในตัว ในส่วนห้องน้ำเนี่ยก็จะแยกพื้นที่เปียกแห้งนะคะ มีติดตั้งตัวทำความอุ่นน้ำร้อนนะคะไว้ให้ เราไปดูห้องนอนที่สอง ทางนี้ก็จะเป็นห้องนอน ทางด้านข้างตัวบ้านนะคะ จากตรงนี้เราก็สามารถเห็น ทางไปโรงเรียนรุ่งอรุณได้ ในห้องนอนก็จะมีฟูกเตียง ชุดเครื่องนอนเตรียมพร้อม ค่ะ แล้วก็มีแอร์ให้หนึ่งตัว ส่วนห้องนอนที่สามนี้ เดิมไม่ได้ใช้งานค่ะ ก็เลยเอาตู้เสื้อผ้าจากห้องนั้นมาตั้งตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้อง สำหรับเด็กเล็กได้ค่ะ อันนี้ก็อยู่ทางทิศหน้าบ้านเหมือนกัน ค่ะ ตรงนี้เป็นทิศหน้าบ้าน เช้าๆเราก็จะรับอากาศบริสุทธิ์ตรงนี้เหมือนอยู่เขาใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าในโครงการเนี่ยมีต้นไม้ใหญ่เนี่ยตลอดแนว ทั้งโครงการค่ะ ก็จะ มีอากาศที่สดชื่นสบายเหมือนอยู่รีสอร์ทค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นตัวห้องน้ำนะคะ ก็แยกพื้นที่เปียกแห้งแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น ค่ะ ท่านผู้ชมคะ หลังจากดูบ้านแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ก็โครงการนี้เป็นบ้านชายคลองโครงการหนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่ในซอยวัดยายร่มพระรามสอง สามสิบเก้า ใกล้โรงเรียนรุ่งอรุณค่ะ ออกไปแค่นิดเดียวเนี่ยเป็นฟิตเนส ถัดจากฟิตเนสไปก็เป็นเซเว่น แล้วก็ด้านหน้าปากซอยก็เป็นตลาดสด ซึ่งในซอยนี้มีร้านอาหารอร่อยๆเยอะเลยค่ะ แล้วก็อย่างที่เรียนให้ทราบเนาะว่าบ้านเนี่ยเนื้อที่เนี่ย เจ็ดสิบเอ็ดจุดหก เนี่ยสามารถใช้สอยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางเมตรเป็นอย่างน้อยนะคะ เพราะว่ามีเรือนด้านหลังสำหรับเป็นห้องแม่บ้าน ซึ่งมีห้องน้ำในตัวและก็เป็นห้องครัวไทยอยู่นอกบ้านค่ะ ราคาเช่านะคะก็อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะคะ ส่วนราคาขายเนี่ยอยู่ที่ สิบจุดห้า ล้านบาทค่ะ ท่านใดที่สนใจจะนัดหมายเข้ามาดูในบ้านนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า สอง สอง ไลน์ แอท ศูนย์ หก สี่ สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า สอง สอง หรือที่ช่องทาง Facebook GoodLand and House ค่ะ เจอกันใน อี พี หน้านะคะ GoodLand and House รับฝากขายบ้าน ขายที่ดินและก็งานปล่อยเช่าด้วยนะคะ ท่านใดสนใจมีบ้านมีทรัพย์จะให้ขายหรือเช่าติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่ด้านล่างนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ